ออกล่าอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้โหวันนี้เป็น วันนี้ทายถูกแบบ
ชิลเลยเมื่อกี้
แล้วมันพอมันทายถูกแล้วมันรู้สึกทายถูกด้วยเหตุผลแล้วมันภูมิใจนะเว้ย
อืม
มันมีวิธีพิสูจน์แหละแต่แบบว่ามันเรา มันเป็นได้เฉพาะบางตัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันมันต้องเข้าทางเราด้วย
กางเขน จุดตก
บางตัวเราก็แพ้ทางมันแบบว่าไม่รู้ไปทางไหนอะมืดอะ
เซนเซอร์ กุญแจไม่มีใครเก็บเลย
เก็บให้หน่อย
มา
<laughs>
มันไหวอ่ะ
แค่เห็นหน้าบ้านก็รู้แล้ว
ที่แอบไม่มีอ่ะมึงแบบ timing ไม่ดีอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ timing ไม่ดีตอนที่แบบมันออกมาล่าแล้วมึงอยู่ในห้องเนี้ยมึงทำไง
ถ้ามันถ้ามันโอ้โห ห้องนี้สององศาด้วย
เนาะ
หนึ่งองศาเนี่ยห้องเนี้ย
ฮะ
foyer เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด
เซตแม่งไว้ก่อนดิ
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
เวง เวงเวง
ครับผม
เดี๋ยวเอากล้องเอาเครื่องมา
ที่เปิดไฟอยู่ basement ว่ะเดี๋ยวจัดการให้
ไอเนยมาถึงเงาเลยเฮ้ยอย่าไปมั่นใจหลายก็ทำเหมือนเดิมแหละลองไปหานู่นหานี่ก่อนเราวางไว้ก่อนเผื่อมันจะเขียนมันจะอะไร นะ
มีโอกาสเพราะว่ามันหนึ่งองศาเลยนะ
เออกล้องแฝงสวย เข้ามาถึงมันเอาเลยวะ
เออภารกิจภารกิจรอบนี้เรามีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นห้องเนี้ยวิ่งยากนะ มี motion มีกางเขนแล้วก็มีกำยานน่าจะประมาณนี้ กำยานสดนะ
โอเค
Freezing ฮัลโหลเห็นควันออกเลย
Freezing เออ
เปิดไฟแล้ว
ใช่เลยห้องนี้เลย
ห้องนี้เลย
Where are you Where are you Are you friendly
Are you friendly? Are you friendly?
Are you friendly
Are you friendly?
Are you friendly
เจอดุเจอดานแล้วยัง
ยัง
ดูดานได้แล้วครับผมกำลังเอาดานไปเสิร์ฟ เตรียมอี
เขียนสมุดฮัลโหล
เอ็ม เอฟไว้เตรียม อี เอ็ม เอฟ ไว้อ้าว
เขียนสมุดโอ้
เขียนสมุด
เรียบร้อยเลย
ทำไมมันอะไรมันเป็นใจขนาดนี้วะเนี่ย
ไวจัด น่าจะเฮี้ยนอยู่ Revenant Demon Shade เฮ้ยเซตเดิมเลยปะเนี่ย
ใช่
ใช่เปล่า
ถ่ายยังสมุด ถ่ายยังเจเดี๋ยวกูถ่ายเอง
ยังยังไม่มีกล้อง
ไม่ได้เลย
ไม่มีกล้อง
เอ่อถามหน่อยถามกระดานหน่อยแล้วเดี๋ยวถ่าย
ที่เหลือ
มาเดี๋ยวถ่ายเอง
Where are you Where are you Where are you Where are you
มันหนียากเดี๋ยวมันห้องหน้า เลย
Where are you
ต้องเอาของไปเซตนู่นนะบ้านนอกนู่นนะ
เรา Living room เนี่ยห้องเนี้ยเลย
เฮ้ยนั่นน่ะมันเดินเห็นปะมันเห็นไฟปะ มันเดินนั่นน่ะโดนเซ็นเซอร์นั่นน่ะ
มันตุ๊ดละมันตุ๊ดมันตุ๊ดมันตุ๊ด
เดี๋ยวของว่างก่อนมี
ลองไปดู Ghost of Ghost Orb
วิธีพิสูจน์ยังไงบ้างอะแจ็คตัดตัวไหนเอาก่อนวิธีพิสูจน์ตัดอะ
เอ่อ อุ้ย
หรือหรือจะเช็คเช็คหรือเช็ค Revenant เลย
กระดาน เกต
เมื่อกี้ไม่ได้เอา อี เอ็ม เอฟ มาวางปะตรงกระดาน
ไม่จำเป็นต้องวางแล้วไงเพราะมันได้แค่สองแล้วไง
อ๋อ
วางไปก็ไร้ความหมายอยู่ดี
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้
มันโยนแก้วแล้วเนี่ย
มีสิทธิ์
ไม่ไม่มี quest ค่าสมองยี่ห้าเดมันวัดยากเดไม่มีตัวมาวัดให้เลย
อืม
ต้องวัด Revenant แล้วแหละถ้ามันไม่เร็วในการล่าครั้งแรกก็คือตัดออกไปก่อน
ใช่แล้วก็จะเหลือแค่สองเดี๋ยวได้เก็บรูปมันด้วยไงได้ตังค์เพิ่มเอาเต็ม
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
มีทีโอทีหิ่งห้อยปะ
แม็กเว้ย
กินกินยาก่อนนะกินยาก่อน
ฮะ
กินไปแล้วเออกล้องถูกถูกจุดปะ
ไหมคนละครึ่ง ไม่มันครบแล้วเนยเบาะแสอะ
มีอะไรบ้างอ๋อ freezing ด้วยนี่หว่า
<laughs> หาอะไรอ่ะ
Ghost Writing กับ Freezing ไงสองอย่างเออ
พีคโกด อ้าวกางเขนไอ้หนุ่มกางเขนวางยังจ๊ะ
วางแล้ววางแล้วเอาไปวางแล้ว
วางแล้ว
โอเคยังไงยังไงก็ต้องให้มันโมโหอ่ะ
สองอันเลย วางไกลๆอันนึงแล้วก็ตรงโซฟาอันนึง
เฮ้ยถ้าอยากให้มันออกมากูไม่กินยาดีกว่าเดี๋ยวค่อยกินตอนพิสูจน์กระดานก็ได้เอาไปกองไว้ก่อนก็ได้
พิสูจน์ยังไงมันไม่มียี่ห้าเปอร์เซ็นต์บอกให้อ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าเราพูดแล้วมันล่าไงพูดจนมันล่า
ใช่ ก็ดูระยะสังเกตระยะเวลาเอาอ่ะเจสังเกตระยะเวลาเอากล้องถ่ายรูปอีกตัวอยู่ไหนอะ
ล่าอยู่แล้ว
หนูถืออยู่ตัวหนึ่ง
เอาเอาตัวนี้มันเหลือแชร์เดียวมั้งเออเหลือแชร์เดียวไม่เอาถ้าจะให้มันออกล่าเลยอะ
ต้องขนธูปกับต้องขนธูปกับไอ้ไฟแช็กไว้ฝั่งนู้นให้หมดเลยนะ
เอาเดี๋ยว
ต้องไปฝั่ง
ช่วยกันหน่อยดิ
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาลาดอะ
set set นี่ดีกว่าเซตเทียนตามทางดีกว่าเป็นทางถ้ามันเกิดห้องหน้าจริงเราเราไปรอตรงทางลง basement อะเจ work
แล้วตัวไหนมันแพ้ความร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย Revenant เหรอวิ่งเข้าหาความร้อน
ไม่ไม่สนไม่สนไม่สนต้องต้องการการมองเห็นเฉยๆไม่ได้สนความร้อนความเย็นต้องการแบบปูปูปูทางให้แบบเรามองเห็นชัดเจนอะตอนมัน movement อะ
อืมเดี๋ยวแท่งไฟกั้นไว้ด้วยจะได้เห็นทาง
เนี่ยจุดจุดแล้วเดี๋ยวไปตั้งจุดเออเนี่ยแท่งไฟมา
ดีๆหน่อย
ตั้งตรงไหนดีตรงนี้เหรอ
ตั้งตรงเนี่ยประตูเอ้ยประตูไม่ต้องเข้ามาลึกๆเนี่ยตั้งตรงไหนก็ได้ที่มันคิดว่ามันแบบจะมีประโยชน์ในการแบบมองเห็นเราอะ
นี่
เดี๋ยวกูใช้ไฟฉายพวกไอ้นี่นะพวกไฟฉายม่วงแล้วก็ไฟฉายกูวางตามทางไว้เลยจะได้เห็นชัดๆหน่อย
ไอเนี่ยมีอีกไหมไอ
ตายโหง
motion อะ motion อะมีสองอันไหมเหรอเหลือมันเดียว
มีแค่สองอัน
ก็เอาไปเอาไปเซตอีกอันหนึ่งดิให้มันจะได้สว่างมามามาจุดจุด
เอาเทียนไปจุดดิ จุดไปแล้วจะโดนธูปกล้องกล้องกูกลัวมันมาตอนมึงมึงเข้าไปนี่แหละแจ็คเอ้ย
เออ ก็ตาย
เอาแล้วไฟแช็กไปไหนหมดสองอันเลยนะ
อยู่ถืออัน
นี่ไงอยู่นี่ไงข้างหน้ากูเนี่ยไม่เห็นเหรอ
หยิบหยิบธูปเข้าไปข้างในให้หมดเลยเหรอ
เดี๋ยววางหน้าเปลี่ยนเมนกัน
เนี่ยเอ้ยนี่มันใช้แล้วนี่
หยิบธูปเข้าไปข้างในให้หมด
ใครใช้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครใช้
เนี่ยทูบอ่ะทำไม
ใครใช้ธูปอ่ะ
ไม่ได้ใช้นะมันโดนเทียนปะ
ทำไมมันเป็นอย่างงี้ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ตวัดตวัดไปโดนแน่ไอ้เหี้ย
ทำไมมันไหม้อ่ะ
ตวัดไปโดนนี่ตวัดไอ้นี่ไปโดนดิ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
อ่ะเข้าเลยป่ะเจเอาเลยนะ
เดี๋ยววาง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยว
กล้องถ่ายรูปอยู่นี่อันนึงอ่ะเอาดิ
เฮ้ย
กูกูมา
ทำไมกำยานเอาวางแล้วมันโดนเลยอ่ะ
ห้าอันเลย
เอาเรียบร้อย
มันไม่ได้โดนเทียนนะเว้ยตรงนั้นไม่มีเทียนเลย
ความร้อนโดนความร้อนหรือเปล่า
เหลือกี่อันเนี่ยเหี้ย
ไม่ดีแล้วว่ะ
เหลือสองอันอยู่กับกู
มีโอกาสครั้งเดียวเนี่ย โอเคมีโอกาสครั้งเดียวแหละ
เหลือสองอันอยู่กับกูต้อง
มีโอกาสเช็คครั้งเดียวแหละมา เข้านะ สามสองหนึ่ง basement กูเปิดไฟไว้แล้ว
มันโดนเทียนหรือเปล่า มันโดนเทียนหรือเปล่าเนี่ยกูไม่กล้าหยิบเลยเนี่ย
มันไม่มีเทียนเลย
ความร้อนจากเทียนเนี่ยรอบรอบรอบบ้านอะอากาศร้อนอะไรเงี้ย กูปิดห้องนี้นะถ้างั้นอ่ะ มันจะลงไปข้างล่างมันมีห้องแยกอยู่
เนี่ยเราเราดูจากมุฟ มุฟจากที่มันมาตรงเนี้ยมาหาเราอะ
จุดสดกางเขน
อะไรนะเจ
กูไม่กล้าถือกำยานขึ้นมาอ่ะมึงรู้ปะเนี่ยกูกลัวมันละลายอ่ะนะ มาย้ายกางเขนให้มันดีๆหน่อยดิใครคิดว่ากางเขนมันอยู่ตรงไหน มา
มีกี่อันกางเขนตรงนั้น
กางเขนอยู่ตรงนี้อันนึงอยู่ตรงนี้อันนึง เอาหน่อย
ไปไว้ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยไว้ตรงนี้อันนึงเนี่ยตรงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันนึงที่ผมนั่งเนี่ย
ข้างหน้าเลยก็ได้
เออตรงนี้อันนึง
เอามันสองอันแล้วนี่
แล้วก็
นี่ไงอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่สองอันเลยนะเนี่ย
ขยับ ก็ขยับดิ
เฮ้ย เปลี่ยนอีกอันนึงไว้ข้างในเหรอหรือไง
ให้มันลึกขึ้น
ไอ้เหี้ยมันโคตรใกล้กันเลยนะกางเขนเนี่ย เฮ้ยกูว่าแจ็คไปเอา motion มาติดตรงนี้ดิจะได้เห็นแสง
ตรงไหนเอาตรงไหน
เดี๋ยวไง motion มันติดตรงนี้ได้ปะ เนี่ย
ได้
จะติดดูแสงไงเนี่ย motion อันเนี้ยเนี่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 ย เวลามันมาแสงจะได้ขึ้นไงว่าเออย้ายตรงไหนก็ได้มึงจะใช้มองสังเกตอะว่า
ย้ายเหรอเนี่ย
มันมาถึงตรงนี้แล้วนะแสงจะได้ขึ้น
ก็ดีแล้วนี่
ใกล้จัด โอ้ยมองไม่เห็นว่าตรงนั้นอะ เรายืนกันตรงนี้เลยไม่ใช่เหรอมองไม่เห็นเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ได้
เนี่ยวางเสานี้ไหมเสาเนี้ย
เออนั่นแหละเออสองอันนั่นแหละเออนั่นแหละ เฮ้ยวางเสานี้นึงแจ็คเออตรงเนี้ย
แล้วกล้องกูอยู่ไหนเนี่ย
รอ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 
กูว่าเนี่ยต้องต้องนิดนึง
ถ้าไม่ใช่ Revenant ก็ Demon กับเฉดก็วัดยากแล้วอ่ะมัน เดี๋ยววัด Demon ได้อยู่
Show yourself
กูไม่กล้า กูไม่กล้าถือธูปอ่ะ เดี๋ยวถึงเวลาไม่ทันเนี่ย
Show yourself
Show yourself.
มึงเพิ่งอัดยามาใช่ไหมกูไม่ได้อัดนะ
ไม่ได้อัดกูไม่ได้อัด
อัดมาคนเดียวดิโอ
กูไม่ได้กินกูรอไว้เช็ค Demon
ใช่หนูอะ ตอนพูดกระดานเสร็จอะ
เค
อันเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่ะจำระยะเวลาไว้แล้วกัน วัด Demon จากจากค่าสมอง
เดี๋ยวกูลองปิดไฟนะ
Show yourself มาแล้วแจ็ค
ไหนวะ ไกลจัดอะ
มาแล้ว เร็วปะ
ไม่เร็ว
ลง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 
ไม่เร็ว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 
ช้ามากเลย
ปิดไฟดิคนหน้า ปิดไฟข้างหน้าข้างล่างผมเปิดไฟไว้แล้วไง
เปิดไฟล่าง
เอาเปล่า
เข้าแล้ว
กูอยู่ห้องแรกเอง กูมีธูปกูรับอาสาเอง ช้าว่ะแจ็คมันไม่เร็วเนาะ
ช้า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 
เร็วปะ
ช้าช้า
ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไม่เร็วไม่เร็วเจ
โอเคไม่ใช่ Revenant
Shade กับ Demon
ตามทางให้หน่อยดิ
นี่
มาแล้วมาแล้ว
ออกนอกก่อนไหมหรือไง
ออกออกก่อนเจออกก่อนตั้งหลักก่อน
ออกนอกก่อน
ก็คือเราตัดเราตัดแล้วตัวนึงอ่ะ
ติดโกดบ้างปะ
อัดยาใครใคร คนเดียวเลยอัดยาให้มันเต็มไปเลย
โอ้ยได้ ghost สามดาวสวย
แล้วก็ลองถาม Demon
ว่าไงนะ
อัดยาให้เต็มเลยยายาอะไรกันยาเหลือสามอันเลยไม่ใช่เหรออัดให้เต็มเลยคนหนึ่งอ่ะแล้วก็ลองถามแม่งสักสิบคำถามดิ
นี่ไงเม็ดหนึ่งของกูอ่ะกูมาโยนไปแล้วกูไม่ได้กิน
เนยกินให้หมดเลย
ให้ให้บัตเตอร์ให้บัตเตอร์ก็ได้ให้นาที
ถ้ากินถ้าค่าสมองถ้าค่าสมองมันร้อยแล้วมันจะกินไม่ได้เว้ยจะกินต่อไม่ได้
เออเอาให้ max ไปเลย
กินไปสองแล้ว
กินไปสองละ
นะอีกเม็ดหนึ่งอ่ะของของของผมอ่ะ
อ่ะกินอีกอันหนึ่งดิ กินได้อยู่ปะ
โอ้โหแน่นแล้วแหละเก้าเก้า
ได้เกือบร้อยอ่ะ
Where are you
เอออย่าเข้าไปลึกเกินนะดูดีๆด้วย อย่างที่ บอกไป
Where are you
ดูดีๆให้ safe หน่อย
Where are you Where are you
นับด้วยมันก็ตอบกี่ครั้งตอบกี่ครั้งกระพริบด้วยนะรวมถึงกระพริบด้วยนะ
Where are you
มีไฟบ้านไหม
โอเค คิดอยู่ kitchen โหดีเมื่อกี้มันไม่อยู่ kitchen
มันเดินเล่นเฉยๆตอนเนี้ย มันตอบกี่ครั้งแล้วก็นับด้วยนะ
หนึ่งหนึ่งนะ
กับกระดานกระพริบกระดานกระพริบก็ตอบนะ
How old are you
ตัด ghost orb ออกก่อนเจเดี๋ยวก็
ขยับออกมาหน่อย
สอง อันนี้กระพริบแล้วอะ
ขยับออกมาหน่อยมันโดนขอบ
กระดานกระพริบไฟในบ้านไฟในบ้านกระพริบอะไร
How old are you
ครั้ง
เสียงก๊อกแก๊กเอาหมดนะ
แปด สิบสามแล้ว
โอเค
สามครั้งแล้ว
เอ่อ When did you die
สี่ประตูขยับ
When did you die
เอาหมดเอาหมดทุกเบาะแส
ห้าแล้ว ร้อยหกสิบเก้าปี
อืม
Are you here แปดสิบแล้ว
หก
Where are you
หกแล้วนะ
โอ้ my god
ไม่น่าใช่ Demon แล้วปะ มันกินเต็มเต็มไปเลยนะเออ
ไม่ใช่ Demon ปะหกครั้ง Demon มันจะไม่ลดไม่ใช่เหรอสมองอ่ะ
ไม่ลดสมองไม่ลด
เออ
demon อะ
ไม่ใช่ Demon แล้วก็เป็นเฉดละ
เฉด
ขี้อายอ่ะ
เฉดอีกแล้วเหรอวะ
แต่ไม่ได้ สมองสมองสมองไม่ลดไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ออกล่านะ จริงป่ะ
แล้วมึงมาวัดเพื่ออะไรเนี่ยให้มันกินยาเพื่ออะไรแล้วมาถาม
กูแค่กูแค่เยอะกูแค่ย้อนแย้ง
มันล่าแล้วมันอยู่ไหนกูยังไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ยของมันมาแล้วมันอยู่อยู่ห้องครัวแล้ว
มันอยู่มันอยู่ kitchen มันอยู่ kitchen
เช่นเนี่ย ใส่ใส่วุ้นๆนั่นเลย โหถ้าเมื่อกี้มันเกิด
เอาไงอ่ะ
kitchen ที่เราอยู่โอ้
วงก็วงแตกแต่ว่าน่าทันอยู่มันไม่ได้เร็วนี่แต่ถ้าเป็น Revenant เราอาจจะตายแต่ตัวอื่นน่า
โอ้โห เฮ้ยไหวไหว
เฉด
จะทันอยู่อะเอื้อมมือ
ทันอยู่เออ
คุยไปหกครั้ง
มึงว่า
มา คุยไปหกครั้งมาใช่ไหม
ไม่แต่แต่กูมาถามหน่อยถ้าเป็น Demon อะค่าสมองไม่ลดเลยใช่ไหมไม่ไปถามไงเหมือนถาม
ไม่
ไม่
ฟรีอ่ะ
ลดเลย
ลดไม่ลดไม่ลดเลยสักนิดเจ quest ไม่เสร็จต้องย้ายกางเขน
อ่า
ไปย้ายเลยไปปิดกระดานอะ
เหี้ยแล้วค่าสมอง
อ่าก็เขียน
ไปแจ็คยี่สิบวิ
ยี่สิบวิเข้าไป
นี่อยู่ตรงนี้
มันอยู่ kitchen อะ
อีกอันนึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย มาช่วยกันย้ายเลย
เจอปะ
เฮ้ยนี่ตรงนี้อีกอันนึงอยู่ตรงนี้นี่
เจอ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 
ไปโยนเข้าไปลึก
กูตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ๆมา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  อีกอันหนึ่งอยู่หน้าประตูเลย
เล่น เล่นเล่นกระดานให้มันโดนอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิดมาโดนเองแหละ เรื่อยๆเล่นเล่นเล่นเป็นเหมือนเดิมแหละทำเหมือนเดิมอ่ะคุยเหมือน เดิม
Where
Where are you?
จะได้ test อีก
Where are
คุย
จะเข้าบ้านกันไม่ได้แล้วนะ
you
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
ของไอ้เนยน่าจะสมองลดว่ะแจ็ค กูว่านะ
เรียบร้อยใช่แล้วแบบเนี้ยมันลดแล้วแหละ เกต
ใช่ดิ
แต่แต่แต่ว่าเราต้องวางกางเขนให้มันโดนจุดก่อนนะ
คือเหมือนเหมือน
โหอยู่ข้างในลึกเลยวะ
เหมือนเหมือนเกมอะมันอ่านว่าเราอยู่ข้างในบ้านใช่ไหมแล้วค่าสมองเหลือศูนย์มันเลยออกมาล่าถูกปะ
ใช่ อืม
ถ้าเป็น demon อะสมองไม่ลดหรอกน่าจะเฉดละถ้างั้นอะ
สมองไม่ลด แล้วเพิ่งอัดยาไปสามเม็ดใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสามเม็ด
เออเหี้ย
เต็มเต็มเลย
เม็ดละยี่สิบอะ
ใช่แล้วแล้วตรงหน้าห้องไม่ใช่ห้องมันแล้วด้วย
ค่าสมองไงก็หก
มันย้ายไปข้างในแล้วมันไม่น่าจะ active มันไม่ active เราไม่
ใช่ ไปลึกเล่าเมื่อกี้หนูเห็นไฟอะ
ตอนเราเล่นโหมดธรรมดา
ได้ไปอยู่จุด
ตอนเราเล่นโหมดธรรมดาถามพี่นึงค่าสมองหายหวบไปนะ
อืม
ถูกปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองถามลองลองคุยทีนึง
How old are you?
ร้อยร้อยยี่สิบวิก็ได้ร้อยยี่สิบวิแล้ว
ถามอีก
เราเราเราไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกางเขนไหมอะ
ค่อยถาม
เดี๋ยวกูจะตาย แล้ว
How old are you?
How old are
เอ๊ะ อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถาม
ยี่สิบวิอะ
ตายห่าแน่
เออหนูยังไม่ถาม
อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถาม
เลยอย่าเพิ่งถามดิปิดกระดานไว้
เออ
พอไป
ลึกไปแล้วยี่แจ็ค
ไม่เป็นไร เฮ้ยกูเหนื่อย ถาม
ทัน ถาม
How old are you?
How old are you
Are you here?
Are you here Are you here
Are you here?
ไอ้เหี้ย
อารมณ์เหมือนมันมันอ่านค่าว่าคน
ออกแนวด่าเลย
ค่าสมอง
Are you here?
เออ
อารมณ์เหมือนมันอ่านว่าค่าสมอง ต่ำ
Are you
Are you
อยู่ในห้องอ่ะ
here
here?
มันก็เลยออกล่า
ถูกต้อง
แปดสิบ
ถามไปเรื่อยดิ ถ้าเกินสามคำถามแล้วไม่ออกมาล่านี่หมายความว่า
อายุเฮียพวกบอกแปดสิบไปแต่
How many ghosts in here?
How many ghosts in here ศูนย์ Where are
Where are you? Where are you?
Where are you
Where are you?
Where are
ดับเลยว่ะ
Where are you?
Where are
แน่ เมื่อยก็
Where
Where are you?
เมื่อย เฉดบอกกูเมื่อยนะ
Where are you?
Where are
เฮ้ย
Where are you?
Where are จีอยู่กาลาด
เดินเล่นเดินเล่น
ย้ายแล้วอ่ะ
ต้องให้มันมานะ
แต่ไม่ล่าไม่ได้ล่า
ไอ้เหี้ยกางเขนนี่จะเสร็จปะวะ
มันย้ายไปแล้วอ่ะกาลาดแล้วมันเริ่มลึกเรื่อยๆแล้วอ่ะแจ็คมึงว่า
ให้มันอ่านค่าว่าเขาอยู่ห้อง
มันนึกว่ามีคนอ่ะค่าสมองต่ำอ่ะศูนย์อ่ะแบบจะต้องโดนหลอกง่ายมันก็เลยแบบออกมาล่าใช่ไหมแต่กูว่าถ้ามึงเข้าไปตอนนี้เพื่อไปย้ายกางเขนไปทางซ้าย
ถูกต้อง
ตรงรถใช่ไหมอย่างเงี้ย
กาลาดกาลาดใต้ดินใต้ดิน
ก็จะ เสี่ยง กูว่ามันเสี่ยงนะแจ็ค
กาลาดมันอยู่กาลาดตรงนี้เหรอ
กระดาษข้างๆเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย
อื ม
แต่ถ้าเราดักข้างหน้าเลยมันก็น่าจะโดนนะ
ก็ใช่ไง
ตรงประตูอะ แต่มันจะเสี่ยงเปล่าตอนเนี้ย
เสียงเสียงเสียง
แต่กูว่าเข้าไปตอนเนี้ย อาจจะมี สิ้นเอ่อชีวีแล้วมึงว่าไงมึงว่าใช่
ให้มันออกล่าให้มันออกล่า
ต้องให้มันออกมาล่าวะหนูว่า
เดมอนไหม
ให้มันล่าอีกทีนึง
มันต้องให้มันออกมาล่า
ให้มันล่าอีกทีนึงรอรออีกทีนึงเจ
เออ
Where are you?
เพื่อมันเหยียบ
พูดไปเรื่อยแล้วกัน
Where are you?
เพราะมึงวางกั้นเลยใช่ไหม
Where are you?
กูวางจุดตรงนี้เลยโลม เลย
Where are you?
เดี๋ยวค่อยเข้าไปย้าย
ไม่ล่าแล้ววะ
กาลาด
ยังไงวะเนี่ย Demon หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ตอนถามแรกๆช่วงกินยามาใหม่ๆนี่คือแม่งล่าเนาะ
อืม How old are you?
How old are you?
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูประวัติใหม่ก่อน
ไอ้เนยไม่ต้องเข้านะตัวจุดฉนวนเลยอะถ้าเข้าไปนี่คือแบบผีออกมา แน่
Are you here?
Are you here? Are you here?
Are you here? Are you here?
Are you here? What your name?
What your name?
อื
Where
Where Where
ม
are you?
ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอยู่กาลาดอะ
ใช่
ว่าเข้าไปตายว่ะ
ตายรอเลย
ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนด้วยประเด็นอะ เนี่ยเหยียบเซ็นเซอร์แล้ว ตืดตืดเมื่อกี้เห็นปะ น่าเดินอยู่แถวห้องครัวนะ เฮ้ยเหยียบแล้วหรือเปล่าวะแจ็คตรงนั้นมันเหยียบแล้วนี่เฮ้ย
ยัง
ก็กดกดดูดิกด
ระวัง motion sensor ไว้ตรงไหน
ยังเลย
ระวังไว้ตรงอีตรงไอ้นี่ไม่เหรอสองที่ใช่ไหมตรงก่อนลงข้างล่าง basement ใช่ไหมอันนึง
ใช่
มันไม่เหยียบวะ
มันต้องล่าวะ วิอะไรตก กรอบรูปโอ้
กรอบรูป
โอ้ดูยากว่ะ
มันไม่ล่าแล้วไอ้ในถามไปถามสี่คำถามมานะ
เอ่อจุดแข็ง demon นะ
เอาไม่มียี่ห้า
แต่มันก็มีสิทธิ์เป็น
มันบอกว่า demon น่ะจะเริ่มออกล่าบ่อยกว่าผีตัวอื่น
demon เนี่ย
เฮียแม่งมากบจุดอ่อนดีกว่าเงี้ยเจ ต่อถึงที่กูบอกอะที่กูย้อนแย้งอะ ต่อให้ค่าสมองเหลือเยอะแต่ด้วยความที่มันเป็น
เออ
demon อะมันก็สามารถออกล่าได้บ่อยกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำ
ก็ออกมาล่าเลย
เนี่ยคือจุดแข็งมัน
เออ คือ quest เนี่ยจะง่ายถ้ามียี่ห้าเปอร์เซ็นต์มาค่าสมองมันจะลดใช่ปะ
อืมใช่
มันจะวัดได้ง่ายอ่ะ
เราเราวัดง่าย
แต่มันไม่มีแล้วไง
ว่าโยก demon ละมั้งรอบนี้
โอ้ยก็มีโอกาสเป็น demon นะ
ใช่มันออกล่าบ่อยกว่าตัวอื่น แลกกับการที่เราคุยกระดานแล้วกันหัวสมองเราไม่ลดไงเพราะมันมันล่าบ่อยจัดอะ
อืม
เออแล้ววิธ
เนี่ยค่าสมองีอาจจะเต็มอยู่ก็ได้แต่มันช่วงช่วงแรกมาแค่ออกล่าเฉยตามตามลักษณะจุดแข็งมัน
ที่จุด แต่เนยตอบไอเนยคุยแล้วมันไม่ออกมาเลยนะเว้ยตอนนั้นนะ
อืม
Where are you
มึงก็ลองมั้งดิ
L I
Living room
V I เฮ้ยเสียงอะไรตก นี่
โยน
สะบัดใหญ่เลย
ฮะ สะบัดกล้องถ่ายรูปได้นะ
มึงวางหนังสือไว้กี่เล่มอ่ะมึงวางหนังสือไว้กี่เล่มอ่ะ
ดูดิ
How are you How are you แปดสิบเหรอ When did you die โอ้เกิดตรงนี้เลยวะเนี่ย
อืม living room
นั่นเนี่ยเกิดตรงนี้เลย
หน้านี่เลยเหรอเจโถง
เออ สามคำถามเท่านั้น เข้าไปในโรงรถแล้ว โดนแล้วมั้งเนี่ยมันตื้นแล้วอ่ะเอาไม่โดนว่ะแจ็ค มันผ่านเซ็นเซอร์เราแล้วนะทำไมมันไม่โดนอ่ะ
ทำไมวะ ไม่มันต้องจุดเกิดมันเลยอะ ต้องเป็นจุดที่มัน
มันเกิดตรงนี้เลยเนี่ย ข้างหน้าเราเลยเนี่ยมันเกิดตรงเนี้ย
เชี่ยวางไงให้โดนวะ
เสียงหัวใจกูบ้างอย่างเงี้ย เสียงหัวใจกูตึกตึกตลอดเลย ยี่สิบวิแจ็คเข้าไปดิ เซตทัน
ตัว
แจ็ค
ตรงไหน
ยี่สิบวิเร็วๆ ก็ตรงนี้ไงเซตตรงนี้อันนึงหยิบอันนึง
ขอตรงนี้อันนึงแล้วกัน
วิ่งมาเมื่อกี้มันเกิดตรงนี้เลยตรงหน้ากูเลยเนี่ย
เอาอยู่
ทำเหี้ยอะไรเร็วๆดิ ออกมา
เดี๋ยวดู กล้อง
Where are you Where are you นี่ไง
เปลี่ยนเชื่อกูดิ
กวนตีนมันเกิดตรงนั้นเลย เกิดห้องครัว เดินมาหาเราแล้ว ไม่ผ่านนะพี่มาแล้วเนี่ยเหยียบเปล่า กลับเลี้ยวเข้าลงรถดิแต่รู้เรื่อง
เราต้องเราคือมันต้องโดนจุดที่มันแบบเกิด
เฮ้ยเหยียบ เป๊ะๆเลยเหรอ
ยังไม่เหยียบเลย
เหยียบมันคานโดนเลยนะน่ะ
เหรอ
ยี่สิบวิไปเซตใหม่แจ็ค ห้องครัวอันนึง
<laughs>
ไป
ห้องครัวมีอยู่แล้วนะ
เอานู้นอ่ะเอาอันนู้นอ่ะเอานู้นใช้ห้องครัวไม่ใช่ห้องครัวดิ ตรงในครัวเลยเปล่ามันเกิดในครัวเลยเอาอันซ้ายมือมึงอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์
ออกมา
ยา
Where are you Where are you Where are you นี่ไงห้องครัวละคิดเช่นแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวมันก็มา โอนี้เอ้ยเด demon วะ
ว่า Demon ปะ
ของเชดของเชดคือ
How old are you?
ของเชดคือ
แปดสิบ
จุดอ่อนคือ
When did you die?
มันจะไม่ออกล่าถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้ๆหลายคนอะ
When did you die?
อืม
ร้อยหกสิบ
แล้วตอนที่เราเรียกมันตอนแรกเราไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่ห้องมันไงเราอยู่ตรงหน้าห้อง
เก้าปี
basement ถูกปะ
Where are you?
อยู่หน้าห้องใต้ดินอะที่เราไปตะโกนเรียกมันอะ
อะไรนะอธิบาย Where are you? ที่เราตะโกนเรียกมันเราทำไม
ก็คือตอนแรกมันอยู่ห้องตรงนี้ใช่ไหมห้องนั่งเล่นตรงเนี้ยตอนแรกเลยอะที่เราเซตแล้วเจอหลักฐานต่างๆอะ
เออ ใช่
แล้วพอเราจะเข้าไปเช็ค Revenant อะเราก็ไปดักดักรอมันตรงหน้าห้องตรงนู้นทางลงใต้ดินถูกปะ ซึ่งจุดอ่อนของไอ้เฉดเนี่ย
เออ
มันจะไม่โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาถ้าเกิดมีคนหลายคนอยู่ตรงที่มันตายอ่ะ ก็คือถ้าเกิดเรายืนคู่ตรงห้องมันอ่ะมันไม่โผล่บอกมันจะไม่จะออกมันจะไม่ออกมาถ้ามีหลายคนอะอยู่ใกล้ๆ
อืม
เออแต่ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงที่มันตายตรงห้องมันอ่ะเราไปอยู่ตรงนู้น มันก็เลยโผล่มาล่าเราได้
อือฮึ
ประมาณนั้น แล้วก็หลักฐานของเฉดเนี่ย พบยากด้วยจุดแข็งมัน เพราะความขี้อายมันไง
แล้วตอนเรา
หายากเหรอเบาะแสนะแล้ว
เออมันบอกว่าเบาะแสของไอ้ไอเฉดเนี่ยมันจะหามันมันจะไม่ค่อยโชว์มันจะหาได้ยากอะหลักฐานของเฉดอะ
ความ
ไม่ค่อยจะทำอะไรให้หรอกแต่อันนี้รอบนี้ไวเลย
ไวมากเลยนะไอ้ลายไอ้ลายนิ้วมือนะกูเห็นนะ
รอบนี้รอบนี้มาไวเลยรู้สึกว่าแป๊บเดียวปุ๊บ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 
ลายนิ้วมือ
มันจะเป็น demon เนาะ
มาเลยนี่
Where are you?
ผมว่า demon แล้วแบบเนี้ยแต่ว่าตอน เนี้ยคือมันไม่เหยียบกางเขนสักทีไง
Where are you?
quest
Where are you?
ต้องรอให้กูตายก่อนหรือยังไงวะ ปุ๊บเฮ้ยเจ๊
Where are you?
ไม่เหยียบ
ลงรถ
โอ้โห
ลงรถ แม่งโยก โคตรเหี้ย
กูพร้อมแล้วกูรอแล้วเดี๋ยวกูโยกไป
ยี่สิบวิลงรถ เอาตรงนี้ไปลงรถดิเอาตรงเนี้ยไปลงรถ
ได้ได้
ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันตรงนี้ต่อ
มึงรู้ได้ไงว่ายี่สิบวิวะ ใครเขาบอกมึงมา
เดาเอาแล้วมึงก็รอดทุกครั้งแล้วมึงก็รอดทุกครั้งปะ
ไม่แล้วใครบอกมึงมาแหล่งเนี่ย
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค ไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้ว่ะ ไป
ใครบอกมึงมาวะไอสัตว์
สิบได้ปะ มันไม่ล่ารัวขนาดหรอกแจ๊คไอ้เหี้ยมันเกินไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม When did you die?
When did you die?
ร้อยหกเก้า
เหยียบให้กูหน่อยเถอะ
Where are you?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  G A
กาลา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 
R กาลาด มีอะไรถามไหม
คำถามเหรอ
อืม
คำถามมีเยอะอะ
How are you How are you อายุแปดสิบแต่ตายมาแล้วร้อยหกสิบเก้าปี
<laughs>
What is your name What is your name What is your name มันตอบไม่ได้เว้ยมันไม่ได้ตั้งไว้ What is your name Fuck you You pussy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 
อะไรวะ
Where are you กาลาดเหมือนเดิมล่าสุดนะ
ยังอยู่กาลาดอยู่เหรอ เดี๋ยวกูหาคำถามให้
ผ่านแล้วแจ็คไป
เรียบร้อยใช่ไหม
เหยียบแล้วเออ
โอ้ยตาย
กดดูกันเลย
ว่าแต่นี่
Demon นะ
อาจจะมันก็เฉดมันก็
ไอเจลองถามลองถามกระดาษเล่นดิ Who did you kill อ่ะ
ทำไม
ลองถาม
Who did you kill Who did you kill Who did you kill
ไม่ตอบ
Who did you kill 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 Where are you Where are you
เจเจพอก่อนพอก่อน
Who did you
เอ่ออะไรวะ Did you murder Did you murder
Did you murder Did you murder
กระดกลิ้น
Did you murder
กลัวไม่ได้แล้วนะ
Did you murder Did you murder
Are you young นี่เจ
Murder
Are you young นี่
Are you young
ปัญญาอ่อนนะมึงเนี่ย
Are you young โอม
Where is the where where is your room Where is your room
Where is your room Where is your room Where is your room
ไปเหอะไอ้เหี้ยไม่ตอบสักคำเลย
Where is your room
แปดสิบมันมายุไม่ใช่เหรอ
อะไร
ฮะ
Where did your Where is your room
นี่
แต่รถเลยอ่ะ
มึงว่าไงวะเฮียมันก็กำกวมปะ
กำกวมอะไร เรื่อง
อ๋อมันไม่ชัดเจนไงคำตอบอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมไม่ชัดล่ะ มีอะไรไม่ชัดบอกกูมาดิ
คือ demon เหรอสรุป
มันคือ demon มันคือ demon เจ
ไปปิดรถนะ
ปิดเลย
ไปกลมๆไหมสองสองตาติด
สองตาติด
เดมอนว่ะไงจบสวยๆนี่
<laughs> ตึ
<coughs>
จริง
งๆไป
สวยงาม เหลือเกิน